เห็นอยู่อันนั้นดอกอยู่เชียงกงอยู่ นาภูไหมตกขามบ้านนาภูไหม บ่ได้เด้อจ้า จะได้แก้ไขช่วยกันเนี่ย หัวหน้าสร้างไปบ่มาเลยบ่
ยังบ่
มีเนี่ย บางเอ้ยว่าอันมันเป็นน็อตตัวเดียวน็อตที่ติดกัน โอ้ยบักงามเลยมันชั่วหลายเนาะ <laughs> ตัวไอ้เนี่ยอยู่ตรงวันนี้ <laughs> เนาะ
เซนเซอร์ไอเสียนะ วิธีการแก้ไข
อ้าวแม่นอีหลีตัวเหรอซาเผาซะนี่ซื่อเนาะ
โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามเช่นเคยครับ สวัสดีครับ